เออโอ้ยมันเป็นมุกประจำอ่ะสวัสดีสวีดัตครับนะโอ้ยวันนี้ผมจะมากินเขาเรียกว่าแปะซับปลาช่อนครับ กินเล่นๆหัวหัวครับนะโอ้กินแล้วไปทำงานเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับนะโอ้กี่โมงกี่ยามแล้วก็ไม่รู้ฮึมสักหน่อยสักหน่อยสักหน่อยขอสักหน่อยนะครับนะ บ้าจะสีแซ่บเถอะวะโอ้ลืมลืมไปกันสโลแกนผม วันนี้เราจะพบกับไอ้หนุ่มเสียงแหบสี่บักยางแซ่บประจำวัน โอ้ยนั่นนะ อ่ะโอเคครับ เริ่มลุยแล้วครับเนาะเดี๋ยวจะไปทำไม่ทันงานละอ่ะสุราเขาบอกมันไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ แต่มันดีต่อใจ บ้าเฉียบ รักวัวให้ผูกครับรักลูกให้ติดทรักสุราสี่สิบดีกรีก็ที่ผมบอกแหลมพยยุ่นครับเส้นใดไม่เอาไม่พูด <laughs> โอเคนะครับวันนี้เราจะมากินข้าวแล้วจะไปทำงาน โอ้ยเนาะ บรรยากาศฝนตกรินซดๆแซ่บๆบรรยากาศน่าเซิงกันโอ้สีเอาสีกันโอ้ไม่น่าเซิงกันโอ้ขออนุญาตหยาบคายนะครับนะถ้าไม่จังไรก็ไม่ใช่ผมเหมือนเก่าเหมือนเดิม เออโอ้ยนะ <laughs> โอเคนะครับเราจะกินแล้วนะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นู้นครับดงหนองบัวผลแม่ที่นี้นะโอเคนะครับขอสักหน่อยสักหน่อยนะครับแก่ข้าวแก่ข้าวนี่ครับ เมนูผมคือจะเป็นเขาเรียกว่าปลาช่อนครับปลาช่อนปลาซ่านนะครับแซ่บๆกินเล่นๆหัวสักหน่อยสักหน่อยครับสุราไม่ดีต่อสุขภาพนะครับแต่มันดีต่อใจอย่างที่ผมบอกไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างครับ เนาะ ได้อยู่ แต่โธ่ อ่าแนะนำแนะนำครับเนาะอ่าคนที่อยู่กทมหรือบางกอกแบงคอกนะครับเนาะ ถ้าไม่มีตังค์กินข้าวนะโอ้เป็นห่วงเป็นใยครับเนาะผมจะบอกวิธีนะครับง่ายๆเลยครับนั่งอ่านกินตัวเองครับกินให้มันอิ่มไปสักสามสี่วันเป็นเลยเป็นไง อ่านกินแต่ของกันนะ <laughs> เป็นตะเสียบแต่เป็นตะสีเสียบโอ้ขอหยัดหยาบใครอ่ะ คำโตๆครับนั่นนี่แหละโอ้ไปช่อนไปซักครับอ่านอีกหนึ่งกินเล่นๆโอ้นี่ครับเนื้อแดงเลยทีเดียวเชียว ตัวนี้น่าจะไซส์สองโลโดยประมาณที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อวานนะครับนะขอสักหน่อยสักหน่อยกินเข้าไปทำงานครับ อืม อย่าบอกใครเชียว โอ้ <laughs> นี่คือหนึ่งผู้รอดชีวิตจากบางคนค่ะครับคือผักชีครับผมน้องโอ้ยอย่างที่ผมบอกครับ เฮ้ยนะบอกคนค่ะมันฆ่าได้แม้กระทั่งของไม่ใช่ดิฆ่าได้แม้กระทั่งผักติ้วผักแม็กซีจีและผักหอมไปนะ ถ้ามันฆ่าของเราเรียกก็ไม่ฆ่าด้วยผมจะไม่ว่าสักคำเนาะ ปาโทแค่คนเดียวหรือเปล่าแค่คนเมื่อกี้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ครับเรากินแล้วเลยกินเวลากี่โมงแล้วนะขอดูเช็คเวลาก่อนนะครับเนาะ อ่าเจ็ดโมงสี่สิบสามโอ้ใกล้จะถึงเวลาอันควรแล้วครับอ่ะเงาผม ปลาช่อนโอ้ตัวใหญ่ๆมีไข่ด้วยนัดชอบครับผมเพราะว่าต้นนัดได้ครับดิสกับชอบเหมือนกันผมก็ยังมัก นั่นเราว่ามัน นั่นเราว่ามัน อือหือ นี่ก็คือหนึ่งผู้รอดชีวิตจากบางคนครับผักติ้วครับผม อืม นั่นมันคือผู้รอดชีวิตจากผมนะครับเดี๋ยวดีขาบนี่ <laughs> ข้าขอโอ้ย ข้าเลยถึงหัวครับน้องหยอกหยอกครับดอก มันเจ้าบัครับน้องแต่ไม่ออกจากคอกแล้วไม่ออกจากคอกเนาะ อืม ผมจะรีบกินแล้วนะจะถึงเวลาทำงานนะครับเนาะ วันนี้ตะยุนนัดไว้ <coughs> ทำงานกันโอ้ไม่เตรูไม่ได้มาเขาเรียกว่าไม่เลือกงานไม่อดตายครับเนาะทำทุกอย่างที่ทำได้ทำไปเถอะขอให้ได้ตังค์อย่างที่ผมบอกเนาะอย่างที่ผมไปส่งน้ำเมื่อวานครับไอ้หนุ่มผมยาวครับเขาเรียกว่า โอ้ยเดี๋ยวกันหลังแหวน ไอ้หนุ่มผมยาวครับไอ้ผมไปส่งน้ำเมื่อวานเนาะผมพนักงานส่งน้ำน้ำออกแล้วผมได้ตังค์ครับเนาะเขาบอกทำไปเถอะงานเขาบอกทำทุกการครับที่ที่มันได้ตังค์ทำไปเขาบอกโอ้ยโดนใจผมจริงเลยครับ ยิบจึกจึกจึกโดนตรงนี้โดนตรงเนี้ย ใช่เลยครับไม่เลือกงานไม่อดตายครับทุกอย่าง <coughs> ทำงานทุกอย่างเลยครับที่ได้ตังค์แล้วทำไปเถอะนั่นแหละคุณจะมีตังค์ไม่มีตังค์เก็บขอให้คุณมีตังค์ใช้แก้ว เพื่อหมอหมอเรียนมา ไอ้หนุ่มผมยาวครับเรียกว่าแถวนนกว่าครับก็กว่าก็กลัวไม่ใช่ลุงพลป้าแตนนะ <laughs> เขาบอก เห็นไหมเขาชี้ผมดูเลยนะ นี่ผมมีรถมีลายมีแค่นั้นแหละย้อนว่าผมบ่เลือกงานแจ๋ว มาว่า ไปดูดิไปดิ <laughs> ผม ไปเขาเรียกกินไหม
เล็กเวลาเขาเขาเล็กเลย
ฮะ
เวลาเขาเล็กเขาเล็กเขาเล็ก
เขาเขาเก็บ
เขาเล็กเขาเล็ก
ผมเลยเอาอะไรไป เอาเท่าแก่ผมมาแล้วครับ <laughs> พี่ปอครับจะอยู่ครับผม <laughs> ครับผมไปปะ นี่ครับเท่าแก่ลงน้ำกันนี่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 มาเพื่อนแล้วครับนี่ละ <laughs> ป้าป๋าครับป้าป๋าป้าป๋าครับ อ่ะผมอิ่มแล้วเอาไปทำงานดีกว่าเนาะ อย่างที่ผมบอกครับไม่เลือกงานไม่อดตายครับนี่ขนาดเท่าแก่ยังมาตามผมไม่ใช่อะไรหรอกผมไปทำงานสาย <laughs> ปะเปิดอะไร อ่าพอครับแล้วก็ไปกินใหม่ก็ได้เนาะ แก้ว สวัสดีผมเลียหิวและผีเลียผมผมเลียหืม